โอ้โห ดูครับ จับตาดูดีๆ ตื่นขึ้นมาแล้ว โอ้โห ดูครับ ว่าจะทำยังไงกันต่อ โอ้ย ใจเย็นๆพ่อแม่พี่น้องหวาดเสียวไปหมดแล้ว นี่ครับกางมือบนปลายไม้ไผ่ และฉากต่อไปนี้ครับท่านใดที่เป็นโรคหัวใจนะครับงดดูการแสดงแบบนี้ ครับผมฉากต่อไปนี้รับรองว่าหวาดเสียวอย่างแน่นอน ชูมือขึ้นไปแล้ว โอ้โห ยังไม่พอ ยังไม่พอดูกันต่อครับต่อไปการแสดงต่อไปนี้ครับความหวาดเสียวครับจะอยู่ที่ตรงนี้ครับผม ใจเย็นๆครับใจเย็นๆดูไม้ไผ่ไปก่อน โอ้โห ยืนขึ้นไปแล้ว โอ้โห ยื่นตัวออกมาแล้ว โอ้โห ดู ดู ดูดีๆเอาแล้ว ยืนไปแล้ ขอเสียงตบมือดังๆเลยครับ ครับโอ้โหการแสดงแบบนี้หวาดเสียวนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ ถ้าชื่นชอบในการแสดงแบบนี้ ขอเสียงตบมือให้คณะกรรมการดังๆเลยครับ 50,000ทุกท่านนะครับร่วมการสนับสนุนการแสดงโชว์คณะสิงโตมังกรในค่ำคืนวันนี้ครับ และน้องบิ๊กบอสลงจากเสาแล้วท่านใดจะให้รางวัลเป็นทุนการศึกษาของน้องบิ๊กบอสนะครับ สามารถมอบรางวัลให้น้องบิ๊กบอสกันได้เลย นี่ครับขอเสียงตบมือ สิ่งสุดสวยในคณะ รู้แล้วน้องสโนไวท์ น้องสโนไวท์สุดสวยในคณะของเรา สงสัยเอาตาแป๊ะไปซ่อน ต้องไปถามน้องสโนไวท์ซะแล้ว เอ๊ะ และ ไม่ใช่ ตาแป๊ะจะไม่ลงเลยหนูจะตามขึ้นไปแล้วนะคะ โอเคไหมคะ อย่างนั้นหนูขึ้นไปถ่ายกันเลย ครับผมเพื่อไปตามหาสารที่ประทับจากองค์นารายณ์ และนี่ครับสำนักเอกสิทธิ์เจ้าทางเทพตะบนบางไม้ไผ่ ไม่ทิ้งเรียบร้อยนะครับ และขออนุญาตนะครับหลังจากการแสดงชุดนี้ เราจะปิดไฟบริเวณลานการแสดงนะครับผม เพื่อทำการแสดง โชว์พญามังกรไฟระเบิดครับน้องหมวยครับน้องหมวยเดินทางมาตรงนี้นะครับ